ความที่ต้องวิตกเพราะตัวเองย่อมรู้แก่ใจเป็นอย่างดีว่าที่ผ่านมานั้นได้มีการตกลงเรื่องใดๆกันไว้บ้างดังนั้นจึงเป็นคำตอบณวันนี้ ว่าทุกอย่างถัดจากนี้ มันไม่ราบรื่นกันอีกต่อไป ก็เป็นเรื่องลาภที่ไม่ควรได้มาตั้งแต่ต้น การไปทำสัญญานรกสัญญาปีศาจท้ายที่สุดก็ต้องรับผลลัพธ์อันนี้ แม้ว่าหนึ่งหนึ่งสองจะให้มีการประกันตัวในกรณีอื่นๆบางกรณีก็ให้บางกรณีก็ไม่ให้เนี่ย แต่ว่า นะครับไม่มีเรื่องพฤติกรรมหลบหนี แต่ว่าเรื่องนี้มีเรื่องพฤติกรรมหลบหนี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตาม ผมเชื่อว่าแรงกระเพื่อมต่างๆ ความไม่ไว้วางใจในสถานการณ์ นะครับว่ามันไม่ได้แข็งแรง เหมือนท่ามกลางที่แสดงออก นะครับตามที่สาธารณะต่างๆดังนั้นนะครับการบอกว่าป่วยในวันนี้อาจจะป่วยจริงก็ได้ แต่ว่าความไม่น่าเชื่อเนี่ยมันมีมากยิ่งกว่า และเนี่ยนะครับถัดจากนี้ไป นะครับกว่าจะถึงวันที่สิบแปดมิถุนาก็ต้องดูว่ากรณีของคุณเศรษฐาทวีสินนั้น ที่สี่สิบสว ยื่นไปยังศาลรัฐธรรมนูญที่ศาลรัฐธรรมนูญให้คำทำคำชี้แจง ภายในสิบห้าวันนั้นท่านจะยื่นไปตามเวลานั้นหรือเปล่า หรือจะขยาย และที่สำคัญที่สุดจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ก่อนวันที่สิบแปดหรือไม่ แม้ว่า จะไปตามรองนายก วิษณุเครืองาม ซึ่งเป็นบุคคลที่คุณเศรษฐาบอกว่าร้ายยางอาย นายกทักษิณบอกว่าน่ารังเกียจผิดพลาดที่แต่งตั้งเป็นรองนายกเนี่ย มาเป็น มารับตำแหน่งที่ไม่มีใครคิดว่าท่านจะกล้ารับตำแหน่งที่ไม่เคยมีมาก่อน คือที่ปรึกษาสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เพราะขนาดเลขาธิการคณะรัฐมนตรียังจะต้องไปตามหากฎหมายว่า จะตั้งด้วยกฎหมายใด นะครับและจะร่วมเข้าประชุมครม.ในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับดูเสมือนหนึ่งว่า บัดนี้ได้นำผ้ายันมาแล้วก็ตามเอาคุณวิษณุซึ่งต้องฟอกไตทุกวัน และมารับตำแหน่งที่มันเล็กมากคุณวิษณุผ่านตำแหน่งใหญ่รองนายกเนี่ย สิบสาม สิบสี่ ปี นะครับในสองรัฐบาลและตำแหน่งอื่นๆนะครับมา แปดเก้า รัฐบาลแล้วเนี่ย มารับตำแหน่งที่ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร ก็ต้องดูว่ามันเหมือนกับกรณีที่ปรึกษารัฐมนตรีและเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นคนของพลเอกประยุทธ์ ผมเชื่อว่าการเข้ามาของคุณวิษณุเครืองาม ท่านคงจะไม่ได้ตัดสินใจตามลำพัง เพราะท่านเพิ่งอยู่กับรัฐบาลคสช.มาเก้าปี แม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยเป็นอยู่รองนายกของรัฐบาลทักษิณก็ตาม แต่ท่านลาออกก่อนที่จะมีการยึดอำนาจ และก็มีเนี่ยนะครับการวิพากษ์วิจารณ์กันมาก่อนหน้านี้ นะครับหลากหลายกรณี และวันนี้มาใช้บริการคนที่ร้ายยางอายคนที่น่ารังเกียจ ตามที่นะครับทั้งนายกทักษิณและก็คุณเศรษฐาทวีสินเคยระบุถึงคุณวิษณุเครืองาม ก็มาด้วยไม่ธรรมดาและผมเชื่อว่าการเข้ามาไม่ได้เป็นการตัดสินใจตามลำพัง
อย่างกรณีหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณเนี้ยค่ะ มองว่าเป็นถ้าอัยการสั่งฟ้องมองว่าจะเป็นการเหมือนมัดตัวคุณทักษิณไว้กับอำนาจเก่าอะไรอย่างเงี้ย
ความจริงก็คือว่ารัฐบาลของเศรษฐาทวีสิน หรือการกลับมาของนายกทักษิณ ก็ร่วมมือกับอำนาจ เก่าอยู่แล้ว ปัญหาว่านับตอนไหนถ้านับตั้งแต่ทักษิณหนึ่ง นะครับก็ทักษิณก็เก่ากว่า นับพลเอกประยุทธ์นะครับเศรษฐาก็ใหม่กว่าพลเอกประยุทธ์ก็เก่ากว่า แต่รัฐบาลเศรษฐานี่จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ ถ้าวุฒิสภาหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนของพลเอกประยุทธ์ไม่มาโหวตให้ พรรคการเมืองที่เป็นรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ที่พรรคเพื่อไทยประกาศไม่จับมือด้วยนั้นถ้าไม่มาโหวตให้ก็เป็นไม่ได้ และแม้กระทั่งการกลับประเทศไทยของนายกทักษิณในวันที่พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ยินยอม ก็ไม่สามารถที่จะกลับอย่างเท่ๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เป็นการร่วมมือกันสมคบคิดมากันตั้งแต่ต้น เพียงแต่ว่ามันไม่มาตามนัดอ่ะ คือดิวมันต้องมีได้มีเสีย แต่ว่าส่วนที่ได้ได้ไปครบส่วนที่เสียไม่เสียตามเวลาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับกรณีนี้เขาก็ต้องมัดขาเผื่อเอาไว้ นะครับกับสถานการณ์ที่ถูกหักหลัง นะครับเพราะฉะนั้นจึง จึงไม่แปลกใจว่าความเป็นจริงนั้น อดีตนายกทักษิณไม่น่าจะวิตก กับการที่จะมาที่อัยการนะครับจะป่วยจริงไม่จริงไม่ไม่รู้ละแต่เอากันว่า ความที่ต้องวิตกเพราะตัวเองย่อมรู้แก่ใจเป็นอย่างดีว่า นะครับที่ผ่านมานั้น ได้มีการตกลงเรื่องใดๆกันไว้บ้างนะครับ ดังนั้นจึงเป็นคำตอบณวันนี้ ว่าทุกอย่างถัดจากนี้ มันไม่ราบรื่นกันอีกต่อไป ก็เป็นเรื่องลาภที่ไม่ควรได้มาตั้งแต่ต้น การไปทำสัญญานรกสัญญาปีศาจ นะครับ ท้ายที่สุดก็ต้องรับผลลัพธ์อันนี้ เพราะว่าเมื่อคุณไม่ไปปฏิบัติตาม หลังจากขายวิญญาณไปแล้วเนี่ย นี่ก็ต้อง ก็ต้องรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับและมันจะไม่จบเท่านี้
คิดว่าตอนนี้ทางออกของคุณเศรษฐา จะเป็นยังไงบ้าง
ชื่อก็บอกแล้วว่าทางออกไง เพราะว่าเป็นลาภที่มีควรได้มาตั้งแต่ต้น ก็คุณประกาศไม่จับมือคณะรัฐประหารไม่จับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐ คุณประกาศเอง และคุณก็ไม่ทำตามในสิ่งที่คุณประกาศเอง นะครับที่ได้มาเนี่ยมันก็มันก็เกิน นะครับเกินควรที่จะได้อยู่แล้ว